สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆชั้นป สี่ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ เรียนวิทย์กับครูฝน วันนี้นะคะ ครูฝนจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ซึ่งเรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ในเรื่องของความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต เรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนนะคะ จะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง หน้าที่ของราก ลำต้น ใบ และดอกของพืชดอก สอง การจำแนกสิ่งมีชีวิต สาม การจำแนกพืชออกเป็นพืชดอกและพืชไม่มีดอก สี่ การจำแนกสัตว์ออกเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เห็นไหมคะว่าในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยน่าเรียนมากๆเลยใช่ไหมคะนักเรียน อ่า แต่ในวันนี้นะคะเด็กๆจะต้องไปเรียนเรื่อง อะไรเอ่ย อ่า เรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตกันก่อนนะคะ เด็กๆรู้หรือไม่ว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆรอบตัวเราจำแนกได้กี่กลุ่มอะไรบ้าง โอ้โห ฟังแล้วเนี่ยมันดูเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะนักเรียน อ๋อ เพราะสิ่งมีชีวิตต่างๆรอบตัวเราหรือในโลกของเราเนี่ยมีมากมายนะคะ นับไม่ถ้วนกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อให้ง่ายและสะดวกในการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะคะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงได้ใช้วิธีการสำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ โดยเขาได้ใช้เกณฑ์เกี่ยวกับการสร้างอาหารหรือการเคลื่อนที่เป็นต้นนะคะ มาใช้จำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยนักวิทยาศาสตร์นะคะ เขาได้จำแนกสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมือนกันหรือคล้ายคลึงกันนะคะ ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ โดย เอ่อ เอ่อ การจำแนกกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะ จะจำแนกได้ทั้งหมดสามกลุ่มนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะว่าการจำแนกหรือการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ สามารถแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะคะ นั่นก็คือกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และก็กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูกลุ่มพืชกันก่อนนะคะ อ่ากลุ่มพืชนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าพืชเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มเดียวที่สามารถเป็นไงเอ่ย สร้างอาหารได้เองนะคะ โดยพืชเนี่ยสร้างอาหารโดยใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ เราเคยเรียนไปแล้วในตอนป สามนะคะ โดยสิ่งที่พืชใช้อาศัยในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ นั่นก็คือสารสีเขียวหรือที่เราเรียกว่าคลอโรฟิลล์นั่นเองค่ะ อาพอพืชเนี่ยคะเขาทำการสังเคราะห์ด้วยแสงเสร็จนะคะ ก็จะเกิดเป็นอาหารนะคะ แล้วก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นพืชนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย มนุษย์หรือสัตว์นะคะเขาก็นำส่วนต่างๆของพืชเนี่ยมาใช้เป็นอาหารเพื่อเป็นการ ใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆเห็นไหมคะว่าพืชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่สำคัญกลุ่มหนึ่งของโลกนะคะสำคัญมากๆเพราะพืชเป็นสิ่งที่สามารถสร้างอาหารได้เองและก็เป็นอาหารสำหรับมนุษย์และสัตว์ด้วยนะคะอ่านอกจากนั้นนะคะพืชเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้แต่เคลื่อนที่ด้วยตนเองไม่ได้นะคะอ๋อเราก็ไม่เคยเห็นพืชเดินได้หรือวิ่งได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพืชนะคะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้แต่สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะเรามาดูตัวอย่างของพืชกันค่ะก็จะมีทานตะวันลักษณะเด่นของทานตะวันก็คือเป็นพืชที่มีดอกนะคะ ต่อไปเฟิร์นนะคะเฟิร์นเนี่ยเอ่อจะเป็นพืชที่ชอบอยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นนะคะเราเคยเห็นเฟิร์นที่ไหนบ้างเอ่ย อ่าอาจจะเคยเห็นเฟิร์นที่แถว ป่าปาล์มใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะไผ่นะคะลักษณะเด่นของไผ่นะคะเป็นพืชที่มีลำต้นเป็นข้อปล้องนะคะ ต่อไปค่ะมะเขือเทศนะคะลักษณะเด่นของมะเขือเทศก็คือเป็นพืชที่มี ดอกและมีผลนะคะโอเคต่อไปเราไปดูกลุ่มที่สองนะคะนั่นก็คือกลุ่มสัตว์นั่นเองนะคะ กลุ่มสัตว์นะคะ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะแต่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้นะคะเราก็จะเห็นสัตว์เนี่ยสามารถวิ่งได้เดินได้ใช่ไหมคะ อ๋อแต่บางชนิดก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะเรามาดูตัวอย่างของสัตว์นะคะหนึ่งก็คือช้างนะคะช้างเป็นสัตว์ที่มีลักษณะเป็นไงเอ่ยมีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะอ๋อสองลิงนะคะลิงเนี่ยเอ่อเขามีลักษณะเฉพาะก็คือเป็นยังไงเอ่ยเคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วว่องไวนะคะต่อไปปูนะคะปูก็สามารถเอ่อเคลื่อนที่ได้นะคะเคลื่อนไหวร่างกายได้เดินได้นะคะต่อไปดาวทะเลค่ะ เด็กๆเคยเห็นดาวทะเลไหมเอ่ยอ่าดาวทะเลก็จะอาศัยอยู่ในทะเล แต่ดาวทะเลไม่ใช่ปลานะคะอ๋อดาวทะเลก็สามารถเคลื่อนที่ได้เดินได้เช่นกันนะคะ ต่อไปเราจะไปดูกลุ่มที่สามนั่นก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะเอ่อเป็น เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นยังไงเอ่ย อาจจะไกลตัวเรานิดนึงนะคะ เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ ซึ่งกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้ แต่บางชนิดก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ยกตัวอย่างเช่น เห็ดรานะคะ จุลินทรีย์ ราขนมปัง แบคทีเรียนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าจุลินทรีย์และแบคทีเรียเนี่ยบางชนิดนะคะก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเรานะคะ แต่บางชนิดก็เป็นโทษ ต่อมานะคะเรามาดูขนมปังราที่ขนมปังค่ะ เด็กๆเคยเห็นราไหมคะ อ๋อราเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ขนมปังที่เราใช้รับประทานกันนั่นแหละค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรารับประทานไม่หมดแล้วเราตั้งทิ้งไว้หรือเราตั้งขนมปังไว้หมดอายุก็จะมีจุดดำๆเกิดขึ้น จุดดำๆนั้นนั่นก็คือรานั่นเองค่ะ โอเคสำหรับการ จำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะจำได้กันใช่ไหมเอ่ยว่าการจำแนกสิ่งมีชีวิตแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มนั่นก็คือกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ ต่อไป วันนี้ครูฝนก็มีเกมตอบคำถามการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตมาให้เด็กๆเล่นกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลย ข้อแรกนะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดอยู่ในกลุ่มพืช พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลย A ทานตะวัน B เห็ด C ลิงให้เวลา สาม วินาที ตอบข้อไหนเอ่ย หมดเวลา ตอบข้อไหนคะ ข้อใดอยู่ในกลุ่มพืชนั่นก็คือข้อ A นะคะ ทานตะวัน ใครทำถูกบ้าง ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่สอง ข้อใดอยู่ในกลุ่มสัตว์ A มะเขือเทศ B ปู C แบคทีเรีย หมดเวลา ตอบข้อ B นะคะ นั่นก็คือปูนั่นเอง ใครถูกบ้างคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ข้อใดต่างจากพวก พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลย A เฟิร์น B เห็ด C รา หมดเวลา ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อ A นะคะ นั่นก็คือเฟิร์นนั่นเอง เพราะว่าเอ่อเห็ดและก็ราเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สนุกไหม อ่าวันนี้ครูฝนก็มีการบ้านนะคะ มาให้เด็กๆทำด้วยเพื่อเป็นการตรวจสอบว่าที่เราเรียนไปเนี่ยนักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้หน้าที่หนึ่งนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูฝนด้วยนะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย